สบายดีพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวลาวเชโนกับน้องน้อยสิมาใส่มองทุกคนมื้อนี้ สิได้ป่าจักโตหรือว่าสิได้หลายทำใดก็มาเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะ
2 hours later.
เบิ่งดูบาดนี้นี่ เฮาสิมาใส่ มื้อนี้เฮาสิมาเป็นสาวใส่มองจากมือเนาะทุกคนเนาะนี่ สาวใส่มอง สาวลาวใส่มองทุกคน กำลังสิไปมัดมองใส่ส่วนนี้เนาะทุกคนใส่ส่วนนี้เราก็สิใส่ไปพุ่น ตอนนี้เรากำลังสอบมองเนาะแต่ว่าแพลอยไปฮอดพุ่นแล้วทุกคนลอยออกนอกพุ่น ไปเรื่อยๆพุ่น ปล่อยให้ไหลไปก็ไหลอะไรเนาะทุกคนเนาะพุ่น แพเฮาไหลไปฮอดพุ่นแหละ ในขณะที่เรากำลัง อันนั้นอยู่เนาะทุกคนแพอยู่
มันก็สิยากในการแบบว่ามันก็สิยากแบบเวลาเราไปเนาะทุกคนเนาะนี่มันยากแบบนี้ มันต้องใช้สองมือมันถึงสิไป มันบังคับยากเนาะทุกคนเนาะ บังคับอันแพไปยากเนาะมันบ่ไปเลย ตอนนี้ก็ลงจากแพทุกคนเนาะเพราะว่ามัน บังคับยากเนาะ
ตอนนี้คือฮ้อนขนาดเนาะทุกคนเนาะ ฮ้อนแห้งตอนนี้เนาะทุกคนประมาณ38องศาเนาะทุกคน นงน้อยก็อยู่วังนี้ หนองสะกะใหญ่เติบเนาะทุกคนเนาะน้ำก็เลิกอยู่วังกลางแต่ว่ามองที่นงน้อยอยู่นะบ่ค่อยเลิกเนาะทุกคนเนาะ น้อยกำลังลอยแพมาเนาะทุกคนเนาะ เอามองกลับมาเพราะว่ามองมันบ่ถึงฝั่งนั้น เลยต้องเอามองกลับมาทางนี้เพื่อเอามามัดอยู่แถวนี้เนาะ มัดแคมนี่
ฮ้อนแห้งหล ลงไว้ก็สิบ่ฮอดเนาะอยู่ในน้ำทุกคน
ตอนนี้เราสิมายามเนาะทุกคนเนาะ ยามมอง
โอ้ย
ใช่ อุ้ยปลาโคทุกคนไอ้เดี๋ยวจับดีๆจับดีๆ จับดีๆ เออ นี่ ทุกคนได้กินย้อนอยู่เด้อ สาวใส่มองกันเดี๋ยว หนุ่มอย่ามันหลุดเด้ เราต้องเอาขึ้นไปนั้นอยู่เทิงว่ะ
บ่ได้บ่ได้
เอาอัน
เดี๋ยวจับแน่ๆเด้อ
เดี๋ยวเอาตุ๊กก่อนเอาตุ๊กมา เปิดฝามาแล้วเอาป้อนเข้าน้องเขาเด้อ ตอนนี้คือยามันหลุดเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยสี่อัน อันนี้ก่อน ทุกคน มา ที่ใส่ตุ๊กเนาะ ถ้าสียามอีกเนาะวันนี้เนาะ นี่ เด้ได้ปลาอีกตัวหนึ่งทุกคนนี่ สาราเชโนกะนี่ ถืออันนี้
พอได้ปิ้งอยู่เด้อมื้อนี้
โอ้ตาย
เดี๋ยวสิอันนั้นใหม่ก็
ตอนนี้ชาวลาเชโนก็อยู่น้ำแล้วทุกคนเนาะ อยู่ในน้ำลงมาแคมมันนี่
ลองบ่อนี้ก่อน
ได้สองโตทุกคนนี่ ปลาขาวกับปลาขอเนาะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังใส่มองด่างที่สองเนาะ นี่เรามาใส่ภาคนี้ เมื่อกี้นี้เราใส่อยู่ภาคนั้นเนาะนี่เรามาใส่ภาคนี้ ด่างที่สองตอนโตนั้นเรากับป้าไว้หั่นเนาะ แล้วจังไปยามัน ใส่ตัวนี้ก่อน
มันบ่ค่อยเห็นเนาะทางสีซูม
เฮาสิไล่ป่าเนาะคนไล่ให้มันไปถึงมองเนาะไล่ให้มันออกจากป่านี่ออกจากแถวนี้เนาะ ให้เขามอง
ถ้ากำลังสิยามมองอีกเนาะทุกคนเนาะนี่
ตึกนัก
ใส่
นี่
ใส่ ปลาดุก ระวังมันปักมือเด้อ
โอเค
ทุกคนปลาดุกปลาดุก
เอา
เอา
เขาเป็นปลาดุกเนาะทุกคน
แม่กำลังสิเอาแหยงมาให้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> อย่ามันปักมือเนาะ
มันมี
ปลาขาวพร้อมนี่ หมานอยู่เด้เนาะน้องน้อยหมานอยู่หมานอยู่น้องน้อยยิ้มออกเลยเนาะหลังจากที่เมื่อยมาเนาะทุกคนเนาะเมื่อยใส่มองสองด่างเนาะทางนั้นกับทางนี้ มันสิบ่ไปบ่ได้ บ่ไปแล้วเนาะ นั้น คันแพมันลงได้สองคนเนาะทุกคนสาวลาวเชโนกับชิลงน้ำคือกัน นี่
ไปอีก
เด้อีกแล้วอีกตัวหนึ่งทุกคน
พอได้ป่นอยู่มันโอ้ย
พอได้ปิ้ง
เฮ้ยเฮ้ย
มันออกบ่
เอา
แกงขึ้นเทิง แกงขึ้นเทิงระวัง เออ นี่ทุกคน ตอนนี้แม่กำลังเอาแหยงมาให้เนาะ ไปใส่ปลาดุกทุกคน
เอาครับ
แหยงเหียแล้ว แหยงเหียข้างหลังอะ แหยงเหีย
เฮ็ดแล้ว
ใส่เบิ่งดูค่ะ นี่เนาะปลาดุกทุกคน นี่ ปลาดุกธรรมชาติได้ดิน้องนง
ฮะ
ปลาดุกธรรมชาติวะ
เด็ก
ปลาอย่าง
ปลาลูกปลาปากปลาปาก
เออ กำลังย่างไป เลิกอยู่บ่ โอ้เลิกอยู่ไหน เพียงแอวเนาะ หนุ่มน้อยเพียงคอ เอาถือเอาแหยงได้บอกยันโทรศัพท์ตกอ่ะ เอาแหยงหนีบใส่แอว ลูกปลาปากเนาะทุกคนนี่
เอาน้ำไปเลยบ่อน
น่าสิมีหลายผัดบ่มีบางนี้เนาะ
แต่บุ๊เปลี่ยนโมงไปพุ่นด้วย
บ่ปานนี้แหละมือจังยาม
แปลงโมงวันนั้นก็
คุณน่ะ
อืม
ผลงานมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะเห็นบ่ บ่เห็นเนาะนี่ สำหรับคลิปนี้กับสาวลาวเชโนก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจพี่น้องทุกคนที่รับชมจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าจ้ามื้อนี้สาวลาวเชโนขอลาไปก่อนบ๊ายบาย น้องน้อย